เมื่อเช้าไปหาหมอมาได้เข็มมาสองเข็ม มีกำลังมีแรงเลยครับ พี่มั่งพี่มี โตกว่าเขา ระยะการฟื้นก็จะง่ายกว่า เจ้าตัวเล็ก ครับ เจ้าเพชรก็จะยากหน่อย ก็เลยปล่อยน้องออกมารับแดด รับลม เจ้าทองก็นอนอยู่บนบ้าน ก็ยังไม่ฟื้น ทองก็เจ้าทองก็จะหนักหน่อย หนักกว่าพี่ๆเขา ก็จะรักษาตามอาการครับ อืม เจ้าพลอย เจ้าสี ครับ ก็จะรักษาตามอาการ แล้วก็เจ้าอ้วน แม่ของเด็กๆ ครับ เจ้าอ้วน แล้วก็เจ้าทอง ครับ เป็นไงหนู หืม ดีขึ้นไหม ดีขึ้นไหมครับ รีบหายเร็วๆนะ รู้ไหม หืม แต่ตอนเย็นจะป้อนยา ดีขึ้นไหม ครับ ส่วน แม่ที่ว่ามีปัญหาน้องไม่กินนม คืออย่างนี้ครับ ไหนไหนพ่อดูสิ นมน้องอ่ะ มันช้ำ แล้วรู้สึกว่าเวลาน้องเดินอ่ะ จะเจ็บขาแบบตึงหน้าท้องอ่ะ ครับ สงสารมาก คือตอนเนี้ยคือให้ให้นมลูกไม่ได้เลย หัวนมเจ้าอ้วนคือช้ำหมดเลย ไม่ได้ไม่ได้ดูไม่ได้มองตั้งแต่แรกครับว่า น้องไม่มีนมตั้งแต่ตอนไหน จนลูกดูดนมจน ลูกอะ ลิ้นบวมปากเป็นแผล เหมือนดูดปากตัวเองอะครับ หายดีแล้วนะพ่อไปทำหมันนะอ้วนนะ หืม ผ่านสองข้อมาได้ข้อนี้หนูต้องผ่านไปให้ได้นะครับ เนี่ยดูนมน้องครับ เนี่ยคือเป่งเลยอะ ที่น้องคือแบบ เจ็บ น้องไม่ให้จับ คือโดนแบบ น้องได้ไม่ให้จับครับ มันมันตึงอะมันบวม อืม ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เพชรหนูเดินตามพ่อมาทำไมหืม ตอนเย็นกินข้าวกันนะ อึ๊บ พลอย ไหนเพชรไปไหน เพชร แต่เอ๋ เสียงก็ไม่มี ดีขึ้นบ้างยังหืม หืม รีบๆกลับมาดื้อหน่อย อืม รีบๆกลับมาดื้อเลย ครับ อืมแล้วตอนเย็นเดี๋ยวกินยากัน รีบหายนะ มั่งไปไหนหนู จะเข้าบ้านแล้วเหรอ ฮะ โอเค ส่วนตัวที่ว่า มีคนนำมาปล่อยในบ้าน คือตอนนี้ยังกักบริเวณน้องอยู่ครับ อันนี้เจ้าสี เดี๋ยวตอนเย็นต้องกินยา กินยาให้หมดครับ ตอนนี้เป็นไข้หวัดทั้งบ้านเลย ส่วนน้องที่ว่า เขาเอามาปล่อย ก็คือดีขึ้นแล้วครับ เนี่ยน้องดีขึ้นแล้ว ร้องเก่ง กินเก่ง ดูท้อง ก็คือเดี๋ยวอีกสักหน่อย อีกสักหน่อยเดี๋ยวจะไปหาหมอไปตรวจ